ได้จาก เอ ไอ ปีนี้ยี่สิบห้าปีหน้าห้าสิบปียี่สิบเจ็ดเจ็ดห้าเอ้ย ใช่ไหมถูกต้อง
ครับเรา project เป็นแบบนั้นคร่าวๆได้ครับ
เรื่อง skill พนักงานที่เป็น เอ ไอ Talent นะคะไม่ทราบว่าทาง เอส ซี บี มีเกณฑ์อะไรมาแบบว่าวัดว่าพนักงานคนนี้มี skill เอ ไอ
ครับ อันนี้ยังไม่ได้เป๊ะๆเนาะผมผมเล่าให้ฟังว่าเวลาเราพูดถึง เอ ไอ Talent เราพูดถึงคนที่สามารถที่จะจะโค้ดจะทำงานเป็น เอ ไอ native ได้จริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงพนักงานที่รู้เรื่อง เอ ไอ หรือการ training ด้าน เอ ไอ อย่างการใช้ Copilot พวกเนี้ย ปีนี้เรา train จะครบทั้งองค์กรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการ train มีหลายเลเวลนะครับ แต่เวลาเราพูดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ Talent เนี่ยเราพูดถึงน้องปัจจุบันที่ทำเรื่องพวกนี้ได้ นะครับ ไม่ได้แค่ใช้งานแต่สามารถพัฒนาได้ ผมว่าเราอาจจะตีกันที่ไม่ใช่แค่ใช้งาน แต่ต้องสามารถพัฒนา เอ ไอ ได้ด้วย อันนั้นคือ part ที่เราคิดว่าเป็น criteria คร่าวๆ
เอ ไอ Talent นะคะที่เราเป้าไว้สี่พันอะตอนเนี้ยมันได้กี่คนแล้วเราต้อง recruit จากต่างประเทศเข้ามาไหมแล้วตอนนี้คนไทยที่ทำ
ครับ
เอ ไอ ได้จริงๆจังๆ
ครับ
ทั้งประเทศเลยมันได้เท่าไหร่
ผมว่าตอนนี้มันมันต้องรวมการ reskill ด้วยเนาะตอนนี้ในในเราเรามีพนักงาน สามหมื่นกว่าคนนะครับ ถ้าเป้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณ สี่พัน กว่าคน ตอนนี้ผมคิดว่าถ้าเอารวมๆเนี่ยผมว่าก็อาจจะยังไม่ถึงหลักพันนะฮะ ก็ต้องค่อยๆพยายามสเกลขึ้นไป แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับการเอาคนข้างนอกมานะฮะ การ training มีความสำคัญ ผมยกตัวอย่างเช่น การ convert software engineer ที่ทำ coding ทั่วไป มาเป็น เอ ไอ engineer เนี่ยสามารถทำได้หลาย ๆ ที่ก็ทำกัน เพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะไม่ได้ยากขนาดที่เราว่าต้องไปหาใหม่หมด ก็เป็นการ reskill พนักงานของเราด้วยนะครับ
รายได้ของ เอ ไอ ของ เอส ซี บี มาจากมาในรูปแบบไหนอะ
อ๋อ ก็รูปแบบทุกรูปแบบเลยครับ ผมยกตัวอย่างคืออะไรที่เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ อ่ะเราเราก็จะนับนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจสินเชื่อเราปัจจุบันน่ะก็มีสินเชื่อที่เราใช้ เอ ไอ ในการคำนวณเครดิตอย่างเงี้ยเราก็นับว่าเป็นรายได้ที่เกิดจาก เอ ไอ อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
ทั้งหมดเลยหรือว่าส่วนหนึ่งของรายได้ตรงนั้น ทั้งหมดของรายได้ตรงนั้นเป็นของ เอ ไอ หรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้
ขึ้นกับธุรกิจครับ ถ้าธุรกิจสินเชื่ออย่างยกผมยกตัวอย่างบริษัทลูกเราชื่อ Monix เอ ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีคนเลย อันนั้นเราก็นับหมด แต่บางส่วนถ้าเราค่อยๆ revamp ตอนนี้ยังใช้คนบางส่วนเริ่มใช้ เอ ไอ ก็นับตรงช่วงที่ใช้ เอ ไอ ก็ขึ้นอยู่กับ Product แล้วก็ stage ของธุรกิจ
เออ
จะเอาไปขายไหมคะหมายถึง เอ ไอ ของเราเนี้ยแบบเอาไปขายให้ธุรกิจอื่นเพื่อเพิ่ม Data มากขึ้น
ครับ ผมว่า สามารถที่จะทำได้แล้วกัน แต่ว่าเราโฟกัสภายในก่อน แต่ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาพูดคุยเยอะครับ แต่ว่าเราก็ยังยังดูอยู่ว่าจะทำเป็นอีกธุรกิจไหม แต่บริษัท Data X เนี่ย จริงๆเขามีvision ที่สามารถออกไป service ข้างนอกได้ แต่ปัจจุบันอ่ะยังโฟกัสที่ข้างในอยู่ แต่ก็จะเห็นว่า Product พวกนี้ industry อื่นก็สามารถใช้ได้ ก็คงจะค่อยๆ develop ตรงนั้นขึ้นมา
ขอถามต่อตัวที่ถ้าเกิดเรากะว่าจะเอาไปพัฒนาเป็น product ในการใช้ เอ ไอ กับธุรกิจอื่นนะครับ อันนี้ ใช่ไต้ฝุ่นไหมครับเพราะไต้ฝุ่นเราเป็นเป็นเป็น open source อยู่แล้วเข้าใจถูกไหมครับ
ไต้ฝุ่นเป็น Open Source อยู่แล้วนะครับสามารถใช้ได้แล้ววันนี้ใช่ไหมครับที่เราพูดถึงก็คือว่าสมมุติถ้ามีองค์กรที่แบบ อยากจะได้อะไรมากกว่านี้แบบเพราะว่า
ก็คือมาคุย solution เอ ไอ กับเราได้
การทำจากโมเดลเมื่อกี้ที่ผมบอกอะครับมันไม่ได้เอาไปใช้ได้เลยมันต้องมีการทำ Product ผลิตภัณฑ์ซึ่งทีม SCBX ที่เราเมื่อกี้พูดคุยก็คือทีมที่ลงไปคุยกับหน้างานช่วย train ให้ฟิตกับ use case นั้นจริงๆ ที่เราจด patent อะไรพวกนี้ก็พวกนั้นแหละฮะคือคือ secret sauce ของมันมันไม่ใช่แค่โมเดลมันต้องเอาไปทำให้เกิดประโยชน์ให้ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ขึ้นมาในการทำ product ภายในละ พวกนี้แหละคือสิ่งที่องค์กรหลายๆองค์กรที่พยายามจะ digital transform ตัวเองก็จะเริ่มเข้าใจว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่เทคโนโลยีนะมันคือการนำไปใช้ด้วย
แล้วมีคนสนใจไหมคะ
ก็มีมีพอสมควรครับ
กี่รายแล้วคะตอนนี้
อาจจะยังยังขออนุญาตยังไม่บอกแล้วกันนะ
พอเอา พอเอา เอ ไอ มาใช้ในภาคการเงินธนาคารเนี่ยค่ะมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมเรื่อง sensitive
อ๋อระวังเป็นพิเศษแน่นอนครับเพราะว่า เอ ไอ เนี่ยมันไม่ perfect นะครับ เราก็ต้องพยายามทำให้มันผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับแต่เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันไม่ perfect เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้ความไม่ perfect นั้นเราเราสามารถรับได้แล้วก็คุยกับทาง compliance หน่วยงานเกี่ยวกับแบงก์ชาติว่าเวลาเอาเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยจะทำยังไงให้เราสามารถควบคุมได้หรือไม่ว่าหรือว่าถ้ามันผิดพลาดแล้วเรารู้เราไม่ใช่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องความระมัดระวังของการเงินเนี่ย นั่นก็เป็น edge ของเราว่าพอเราทำอะไรที่มันยากได้แล้วเนี่ย industry อื่นที่อาจจะไม่ได้ต้องการความปลอดภัยมากก็อาจจะง่ายขึ้นแต่ของเราเนี่ยก็เน้นเรื่องพวก cyber security เรื่องของการที่ทำให้มันตอบในสิ่งที่มันควรจะตอบอย่างเงี้ยเราก็จะโดนกำกับดูแลซึ่งเรื่องพวกนี้ก็ก็เรากำลังพัฒนาอยู่นะครับ
ถามอีกทีได้ไหมครับเห็นเมื่อกี้บอกว่า CapEx ในการพัฒนา เอ ไอ เนี่ยมันอยู่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ของกำไร เท่ากับว่าปีหนึ่งเนี่ยเราใช้มากกว่าพันล้านถูกไหมครับ
ผมผมว่าถ้าให้ดูปี specific ก็คือว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของกำไรอาจจะไม่ใช่คำว่า capex ฮะเป็นงบแล้วกันซึ่งก็จะเป็น capex เป็น opex ก็ได้
อ่าฮะ
นะครับก็พูดพูดตัวเลขแบบนั้นได้ครับ
ในมุมมองของตอนนี้ธุรกิจไทย adopt เอ ไอ เอ่ออาจจะมองว่าเร็วขนาดไหนเทียบกับเพื่อนบ้านหรือว่าเทียบกับ global
ผมอาจจะไม่มีข้อมูลของเพื่อนบ้านนะครับแต่ธุรกิจเมืองไทยผมคิดว่าความยากก็คือว่า อย่างเมื่อกี้ที่เราเรียนนะฮะว่ากว่าเราจะรู้ว่าการเอาจากเทคโนโลยีมาทำให้เกิดเนี่ยเห็นไหมว่ามันใช้หลายทีมใช้หลาย expertise มันไม่ได้ซื้อมาแล้วก็ใช้ได้เลย ก็ต้องบอกว่าธุรกิจไทยที่ เอ่อเขาไม่มีคนที่ทำเรื่องนี้ ก็อาจจะยากที่เขาจะเริ่มต้นอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่เขาเริ่มใช้โมเดล Open Source แบบนี้ก็เป็นสิ่งที่เราแนะนำว่าควรจะเริ่มจากโมเดลที่มันมีอยู่แล้วแล้วก็เอาไปต่อยอดอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นถามว่าธุรกิจไทยปัจจุบัน ผมว่าคงติดอยู่เรื่องของ talent เป็นหลักนะครับ
แล้วเราได้อะไรจากการพัฒนาไต้ฝุ่นเพราะว่ามันเป็น open source ใช่ไหมครับแล้วทุกวันนี้ก็มี open model เยอะแยะมากมายที่ค่อนข้างจะเก่งมากแล้วเราทำมาตลอดสองปีเราได้อะไร บ้าง
Open Model เนี่ยผมว่าถ้าเราเข้าใจเรื่อง Open Source สิ่งที่เราได้คือการ พัฒนาขีดความสามารถกับ Community อ่า Open Source เนี่ย ถ้าเราดูโมเดลต่างประเทศ Open Source เนี่ยไปเร็วมากกว่าโมเดลที่เป็น Closed นั้นเราเราเชื่อในการพัฒนา ส่วนว่าเป็นภาษาไทยก็อย่างที่บอกครับ Open Source ตัวอื่น เป็นภาษาอังกฤษอะดี เราอะทำ Open Source ที่ based on ภาษาไทย เพราะฉะนั้นเราจะ มีความสามารถในการทำให้โมเดลภาษาอังกฤษอื่น ๆ ดีในเชิงภาษาไทยได้ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถ ride ความสามารถ Open Source ที่โตขึ้นเร็วไปพร้อมๆกับเขาได้ แต่เราจะ on top ด้วยภาษาไทยและ code switching ที่มันทำให้พูดไทยคำอังกฤษคำได้ อย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้น rely on open source คือเราไม่ได้ติดกับใครเป็นคนใดคนหนึ่ง เราก็สามารถที่จะเอาความสามารถเนี้ยมาใช้กับภายในได้ ไม่ต้องไปติดกับเจ้าใดเจ้าหนึ่งเนี่ยครับ
การเปิดตัว เอ ไอ Outlook วันเนี้ยคาดหวังอะไรกับ ตัวที่เราเผยแพร่วันนี้
ครับเอ่ออย่างแรกก็คาดหวังว่าเราเราอยากจะให้ความรู้ก่อนแหละผมว่าเริ่มต้นว่า เอ ไอ มันเป็น buzzword นะ มันเป็นคำที่คนพูดกันเยอะ แต่ว่าทำจริงให้เกิดขึ้นผมคิดว่าเราก็เรียนรู้ by doing เนาะสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างก็เอาเรื่องเหล่านี้มาเล่าให้ฟังว่า เฮ้ยเทรนด์มันเป็นอย่างนี้นะ เราจะเอาไปใช้อะอย่างไรบ้าง ก็คืออยากให้เป็นการให้ความรู้กับภาคธุรกิจไทยว่าเฮ้ย เวลาเราจะใช้มันใช้อย่างไรนะอันนี้คือเรื่องแรก เรื่องที่สองก็คือ อยากให้พี่ช่วยกันคือเราอยากใช้เราอยากว่าโมเดล เอ ไอ ไทยอ่ะสุดท้ายมันต้องมี ไต้ฝุ่นเนี่ยเป็นตัวที่เราลงทุนแล้วเราก็ทำมาถึงจุดที่ภายในเราเชื่อแล้ว ข้างนอกก็มีคนเชื่อบ้างแล้ว แต่ตอนเนี้ยเราอยากจะให้ทุกคนมาลองใช้กันนะครับ แล้วก็เราก็commit ว่าสิ่งนี้เป็นเป็นสิ่งที่เป็น open นะครับก็เป็นสิ่งที่เป็น จริงเป็นนิมิตหมายใหม่นะสำหรับองค์กรเอกชนที่ทำอะไรที่มัน open นะครับเราก็อยากให้มาลองใช้กันให้feedback กันนะก็จะเป็นอีกอีก objective หนึ่งคืออยากให้ให้มาทดลองไต้ฝุ่นโมเดล เอ ไอ ของคนไทยนะ
ที่บอกว่า เอ ไอ Trend ที่เอ่อ เอ ไอ Talent สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยเราเอ่อเราเอาคนเอาพนักงานทั่วไปให้ติด skill เอ ไอ หรือเราสร้างทำเอ่อ
ครับ
พนักงานผ่าน เอ ไอ หรือว่าทั้งสองทาง
ผมว่าต้องทั้งหมดเลยนะครับเอ่อเวลาเราพูด เอ ไอ Talent สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคงต้องเป็นคนที่สามารถจะเข้าใจพัฒนา เอ ไอ ได้ไม่ใช่แค่แบบ Chat จี พี ที อะไรเงี้ยก็คือ สิ่งแรกที่ทำได้คือการ reskill พนักงาน แต่ถามว่าพนักงานที่เรา reskill ถ้าเป็น เอ ไอ Talent จริงๆ ก็อาจจะเป็นกลุ่มพนักงานที่ทำ Software Engineer อ่า coder ส่วนใหญ่แล้วก็ทำทำเว็บทำอะไรเงี้ยพนักงานพวกนี้จะมีความสามารถที่จะสามารถพัฒนาด้าน เอ ไอ ได้ ก็จะค่อยๆ reskill พนักงานเหล่านี้ได้นะครับ ส่วนพนักงานที่อยู่หน้างานอะไรเงี้ยระดับใช้งานผมว่าเรายังทำต่อไปนะครับ แต่ว่าเราคงไม่ได้บอกว่าอันนั้นเป็น เอ ไอ Talent ผมว่าสุดท้ายแล้วคนที่ใช้ เอ ไอ เป็นต้องเป็นคนทุกคนในองค์กร แต่ เอ ไอ Talent ที่พัฒนา เอ ไอ อันนี้จะเป็นสิ่งที่เราพยายามจะ pinpoint แล้วก็ develop คนเหล่านั้น
ที่เราบอกว่าเราสร้างรายได้จาก เอ ไอ เท่านี้เท่านี้ค่ะ อยากถามนิดนึงว่าแล้วตัวเอ่อ การพัฒนา เอ ไอ ของเราเนี่ย ไป empower ในส่วนของธนาคารในภาพรวมยังไงบ้าง
เอ็มคือผมคิดว่าเราใช้ เอ ไอ ในเชิงธุรกิจเนาะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังตะกี้เนี้ยครับ เอ ไอ มันทำได้ทั้ง การหารายได้และการลดรายจ่ายใช่ไหมครับ อย่างตะกี้ที่เราโชว์ use case ไปก็เห็นว่าทุกๆอันมันลดรายจ่ายได้หมด มันทำให้ process เร็วขึ้น อันนี้ก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายก็กระทบกระทบต่องบกำไรขาดทุนเราแน่นอน เอ่อการสร้างธุรกิจนะครับ อย่างธุรกิจสินเชื่อที่ที่ผมแจ้งไปว่าสินเชื่อเป็นธุรกิจใหญ่ เมื่อก่อนใช้คนดูในเอกสาร ตอนนี้ เอ ไอ อ่านเอกสารให้แล้วไม่ต้องใช้คนดูแล้ว ยังต้องใช้คนคิดไหมก็ก็เป็น step ต่อไป ถ้าต่อไป เอ ไอ คิดแทนได้ ในการ ในการออกสินเชื่อบางตัวที่เป็น unsecured lending ที่ไม่มีค้ำประกันเนี่ย อย่างบริษัท Monix ที่ผมแจ้งไปเนี่ย ข้างหลังเป็น เอ ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไม่มีคนแล้ว เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น เอ ไอ เอาไป enable ให้เกิดธุรกิจที่ cost ต่ำแล้วก็ได้รายได้ด้วย นี่คือตัวใหญ่ๆนะพวกสินเชื่อ แต่เรื่องระบบข้างหลังบ้านเนี่ยผมคิดว่ายังทำได้อีกเยอะมากในการลดค่าใช้จ่าย
คำถามสุดท้ายได้ไหม ว่าครบถ้วนแล้วค่ะ
เราจะเห็น use case มากกว่าสาม use case ที่โชว์แบบ
ปัจจุบันมีเยอะกว่านี้ครับ ก็แต่ว่าเราโชว์แค่สาม
ณ ปัจจุบันก็มีคู่แข่งที่ทำเรื่อง นี้
คู่แข่งเหรอครับ
ก็คืออย่าง เจ ไอ เขาก็มี เอ ไอ
อ๋อผมผมคิดว่า อันนี้อาจจะผมอาจจะตอบไม่ได้ว่ามีคู่แข่งหรือเปล่านะ เพราะเวลาเราทำเราก็ทำโฟกัสแต่ข้างในเนาะเพราะแล้วก็เราก็ทำใช้ข้างใน ผมคิดว่า solution ข้างนอกก็ใช้กับข้างนอกได้ไม่ได้ติดนะครับแต่ของเราเดี๋ยวเราใช้ข้างใน เพราะฉะนั้นหมายความว่า เอ่อเราจะเข้าใจธุรกิจของเรามากกว่า เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้มองเชิงคู่แข่งนะครับ เรามองว่า เราเข้าใจแล้วก็ move ให้เร็วภายในก่อน คู่แข่งผมคิดว่าเขาก็ทำในธุรกิจของเขา การเอา เอ ไอ ของธุรกิจอื่นมาใช้ด้วยกันไม่ก็ไม่ได้ง่าย เพราะฉะนั้นต่างคนก็ต่างทำครับไม่ได้แข่งกัน
สรุปแล้วประเทศไทยนี่คือไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังตามเทรนด์ เอ ไอ ทัน
ผมว่าตามทันไม่ทันไม่ทราบ แต่ว่าเรามีคนเก่ง เรามี เอ ไอ talent ที่เก่งที่เขาหางานที่ท้าทาย ไม่แพ้คนอื่น
อยากได้ความเห็นนะคะว่าเออถ้ามองในฐานะที่เป็นผู้บริหารหรือว่าแล้วดูเออเออทีมเรื่อง เอ ไอ อยู่องค์กรที่มีเรื่อง เอ ไอ ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งอย่างเงี้ยค่ะเออมองแล้ว ประเทศเราหรือว่าเพื่อนเราหรือว่า environment ของเราพร้อมที่จะรอดกับ wave นี้หรือว่าจะเออ survive ในยุคนี้ในยุค เอ ไอ
คือผมคิดว่ามุมมองของผมส่วนตัวเรา absolute ไม่ได้ว่า yes หรือ no ครับ แต่เราคิดว่าสิ่งที่เราทำได้และควรทำคืออะไร ทำได้และควรทำก็คือ เอ่อเข้าใจว่าปัญหาคืออะไรที่จะแก้ในเรื่องของ เอ ไอ ไม่ใช่ว่าอยากจะใช้ เอ ไอ แล้วไม่รู้ว่าใช้ไปทำไม อย่างยกตัวอย่างที่ผมให้เห็นก็คือว่าการตั้งเป้าหมายสำคัญที่สุด ถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะได้อะไรจากการใช้ เอ ไอ แล้วเราจะ work backward ได้ว่าเราต้องการ resource อะไร เราต้องการคนแบบไหน แล้วเราก็หาที่ที่เหมาะสมให้คนแบบนั้นเขาได้ทำที่เหลือเขาทำได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เขาต้องได้ทำแล้วผมคิดว่า เอ ไอ talent เมืองไทยมีเยอะไม่ได้ไม่มีครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ